สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องบุ้งกี๋สวยอย่างแรงค่ะ วันนี้นะคะทุกคนมุมเดิมเลยมุมรีดผ้าลูกค้านะคะ ตอนเช้า นี่ค่ะ คือริบบิ้นที่เราสั่งมาเราจะให้เพื่อนๆมาดูกันว่าริบบิ้นที่เราสั่งมาเนี่ยนะคะ เราสั่งมาจากในแอปสีส้มนะคะ ที่เราสั่งมาสำหรับทำเนี่ยค่ะ เหรียญโปรยทานของเรานะคะ นี่สีสันสวยงามนะคะ เหรียญโปรยทานงานบวชของเราที่เราสั่งมานะคะ ทุกคน แล้วก็นี่เป็นสีขาวนี่นะคะ อันนี้เราสั่งมาจากในแอปสีส้มนะคะ นี่สั่งมาจากในแอปสีส้มนะ เข้ามาส่งเมื่อวานประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูค่ะ เอ่อ สำหรับ เอ่อ ใครนะคะที่แบบว่า เออ มีเวลาว่างอยากจะทำแบบ เออ ทำไว้เล่นๆ หรือทำไว้ทำบุญทำอะไรอย่างเงี้ย ถ้าหาริบบิ้นนะคะ ที่แบบราคาถูก แต่เราซื้อในแอปสีส้มนะคะ แอปสีส้มนะคะ ทุกคนคงรู้ว่าแอปอะไร เราสั่งมานะคะ เมื่อวาน เมื่อวานของมาส่ง รอบนี้เราสั่งเป็นริบบิ้นกากเพชรนะคะ กากเพชรสี เอ่อ กากเพชรนะคะ เออ โอ๊ย ทำไมแกะยาก ขอตัดแป๊บนึงนะคะทุกคน ช่วงนี้เป็นไงบ้างคะทุกคนคะ ฝนตกเนาะ ฝนตกทั่วถึงเลย เราซักผ้าแล้วก็ เออ แบบลำบากนิดนึง แต่ว่าเราก็โอเค โอเค อยู่ได้ อึ๊บ นี่ค่ะ อู่ร้านเขาซีลมาอย่างดีมากเลย โอ้ กี่ชั้นเนี่ย นะคะ เราสั่งร้านนี้ประจำนะ รับประกันเลยว่าแบบ ได้ของถูกใจแน่นอน สั่งในแอป Shopee แอปนี้นะคะ เขาจะมีหลายร้านนะทุกคน ถ้าสมมุติใครอยากจะสั่งริบบิ้นไว้ไป เอ่อ ทำเอง ทำเหรียญริบบิ้น นี่มาแล้วค่ะทุกคนค่ะ ดูที่เราสั่งไป นี่เป็นริบบิ้นกากเพชรนะคะ อ่า ส่วนตัวนี้เป็นยี่ห้อ ที ดับเบิลยู เนาะ เป็นยี่ห้ออ่ะ ยี่ห้อ ที ดับเบิลยู สีชมพูนะคะทุกคน สีชมพูเราก็จะมาทำเป็นเซตนี้ค่ะ นี่นะคะ สีชมพูเซตนี้ สีชมพูนี้เลย เขาเรียกว่าสีชมพูหวาน เดี๋ยวเราจะเอามาให้ทุกคนดู นี่ นี่ค่ะ ที ดับเบิลยู ที ดับเบิลยู นะคะ สีชมพูหวาน สีสวยมาก เนื้อ ที ดับเบิลยู นี่คือเนื้อ เนื้อ เนื้อริบบิ้นเขาจะแข็งนิดนึงนะคะ คือไม่อ่อนพับง่ายนะคะ สำหรับใครที่แบบว่า เออ เนื้ออ่อนแล้วพับมัน มันจะไม่นี่ แต่ตัวนี้ ที ดับเบิลยู นี่ดีเลย พับง่ายนะคะ ของ ที ดับเบิลยู นะคะ ทุกคน แล้วก็มี เอ่อ ตัวนี้จะเป็น อันนี้กากเพชรสีทอง อันนี้จะเป็นริบบิ้นกากเพชรหมดเลยนะคะ กากเพชรสีทองนะคะ ไอ้กากเพชรนะคะ อันนี้จะเป็นสีแดงนะคะ สีชมพูหวาน สีบานเย็น เนี่ยนะคะ เราจะให้ดูสีแดงนะทุกคน สีแดงคือสวยมาก เราเคยทำดอก เออ ทำดอกเสียบไม้กระถินไปแล้วนี่ค่ะ ทุกคน สีแดงคือสวยมาก แต่ถ้าส่องใส่แดดนะ เขาจะเป็นระยิบระยับ ระยิบยับสวยมากเลยนะคะ อ่า แล้วก็เป็น อันนี้รู้สึกจะเป็นสีชมพู เอ้ย สี เอ๊ะ นี่จะเป็นสีนี้ดีกว่า นี่ สีบานเย็นนะคะ เราจะแกะให้ดูกันเลย คือร้านนี้ไม่แพงนะคะ นี่ม้วนใหญ่เอ่อขนาดสามร้อยห้าสิบหลา สามร้อยห้าสิบหลานี่อยู่ที่ อันนี้เราสั่งมาในราคาม้วนละหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะคะ ถ้าเราทำดอกเล็กๆอย่างเราทำเนี่ยก็จะได้อยู่ประมาณร้อยกว่าดอกอะร้อยห้าสิบกว่าดอกนะคะ ถ้าเราทำทำดอกเล็กแบบนี้นะ หนึ่งม้วนจะได้ประมาณร้อยห้าสิบดอก แต่ถ้าเราทำเป็นรูปกุหลาบกุหลาบแย้มกุหลาบตูมก็จะใช้ริบบิ้นเยอะกว่านะคะ อย่างสีนี้ที่เราเอามาทำเดี๋ยวเอามาให้ดู นี่ ที่เราเอามาทำไม้กระถินนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่สีนี้เลยที่เราเอามาทำไม้กระถินไม้ประป่า ค่ะ นี่นะคะ นี่เราขายอยู่ที่ราคา ไม้ละสิบบาท ซึ่งมันถูกมากนะคะทุกคนแล้วเราก็นี่ค่ะ สวยมากนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ แค่อยากจะมาบอกเอ่อบอกต่อว่าถ้าใครอยากได้ริบบิ้นสวยๆราคาถูกๆ เข้าไปดูได้ในแอปสีส้มนะคะ นี่ค่ะทุกคนนี่ค่ะ นี่ค่ะ เอามาทำงานงานเหรียญโปรยทาน งานอะไรของเราได้เลยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ